สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์อรชุนนะฮะ เป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันสบู่ดำไทยแต่ว่า
ครับสวัสดีครับ
อยากจะให้อาจารย์อาจารย์แนะนำตัวเองนิดนึง
ครับครับผมก็เอ่อจัดตั้งบริษัทน้ำมันสบู่ดำไทยขึ้นมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เป็นบริษัทแรกที่ตั้งใจเพื่อจะทำเรื่องของสบู่ดำโดยตรงแหละครับ
ครับผม ครับทีนี้ คือสบู่ดำเนี่ยผมว่าชื่อมันก็แปลกนะ อยากทราบว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นยังไง
อ่า ความจริงสบู่ดำนี่ก็อาจจะว่ามันคุณว่าซื้อแปลกนั้นถ้าชาวบ้านเราเราก็เรียกว่าหมักเยาบ้างสีหลอดบ้างมะหุงรั้วบ้างเป็นพืชพื้นเมืองมีอยู่ยาวนานแล้วนะครับ
ครับ อ๋อ พืชพื้นเมืองเป็น
เอ่อพืชมีมานานมากแล้วในประเทศเรานี่มีทุกประเทศเอ่อมีมีทั่วทุกภาคอะครับทีนี้ว่าชาวบ้านเองก็ใช้ในพืชสมุนไพรเช่นเอาใบของมันมากินกับส้มตำเป็นต้นเอาใบมาต้มน้ำอาบเพื่อแก้โรคผิวหนังเป็นต้น
ครับ
เอายางมันมาทาแผลเพื่อทำให้เป็นสมานแผลทำให้เลือดหยุดเป็นต้นก็ใช้กันมายาวนานแล้วนะครับ
ครับ ก็เป็นแบบพืชพื้นเมืองแต่ว่ายังไม่พืชเศรษฐกิจ
ครับใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าอาจารย์จะเป็นผู้ริเริ่มมาให้เกิดเป็นพืชเศรษฐกิจ
เราเราก็พยายามผลักดันเป็นพืชเศรษฐกิจเพราะว่าเราเคยทราบว่าตั้งแต่ปีสองสองที่มีการทดลองของอาจารย์ระพีพันธ์ได้ทำการเอาน้ำมันสบู่ดำมาเติมเครื่องยนต์แล้วก็ใช้ได้เลยโดยตรงนั้น
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็มีการทดลองนั้นมายาวนานแล้วแต่ไม่มีการผลิตเพราะว่าราคาน้ำมันดีเซลยังต่ำอยู่ถ้าทำเป็นการธุรกิจแล้วเนี่ยยังยังเป็นเรื่องลำบาก
อ๋อคือตอนนี้น้ำมันดีเซลก็สมเหตุสมผลในปีสี่แปดเนี่ย
ครับ
ดีเซลก็ตกเกือบยี่สิบห้าบาทนะครับปีสี่แปด
ก็มันมันก็ยี่สิบห้าแล้วก็มีโอกาสที่จะสูงขึ้นมันจะไม่มีโอกาสต่ำกว่านี้อีกแล้ว
ครับ ครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าเราไปซื้อน้ำมันในห้างเนี่ย
ครับ
ก็ลิตรละยี่สิบเจ็ดบาทเลยนะผมว่ามันก็เหมาะสมเนี่ยน้ำมันพืชง่ายๆคิดง่ายๆคิดว่าถ้าเราผลิตในวอลุ่มที่สูงเนี่ยคิดว่าน่าจะคุ้มค่าใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า ได้แล้วเพราะฉะนั้นการผลิตน้ำมันสบู่ดำเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงมันถึงเวลาแล้วเพราะอย่างไรก็ตามแล้วก็หนีมันไม่พ้นเพราะอะไร
ครับ
เพราะอีกอีกประมาณยี่สิบกว่าปีน้ำมันก็หมดโลกแล้วถ้าเราไม่เตรียมการไว้มันก็จะแย่มากแล้วก็เตรียมการไว้ก่อนวันนี้เพื่อว่ายามฉุกเฉินขึ้นมาเราก็
ครับ อ๋อ ครับ
เดือดร้อนน้อยลงแต่วันนี้คุณก็ดูว่าปัญหา
ครับ
น้ำมันปัญหาการยึดครองบ่อน้ำมันปัญหา
ครับ
ความไม่มีเสถียรภาพของราคาก็มีอยู่เป็นประจำครับ
ครับ ก็อันนี้จึงเป็นถือกำเนิดบริษัทน้ำมันสบู่ดำไทย
ครับ
นะครับผมนั่นแหละครับจุดเริ่มต้นของบริษัทน้ำมันสบู่ดำไทย
ครับ
ครับตอนนี้ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นต้นสบู่ดำนะครับแต่ทีนี้อยากทราบว่าความเป็นมาหรือว่าต้นกำเนิดหรือสายพันธุ์เนี่ยจะฝากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับ
ครับไอ้ต้นสบู่ดำนี่จริงๆมันมีเอ่อกลุ่มคล้ายๆกันมันมีละหุ่งที่เป็นพืชตระกูลเดียวกันแต่ว่ามันใบแฉกมากกว่าแล้วก็ทำน้ำมันอยู่แล้วเป็นพืชน้ำมันที่ใช้กันมานานแล้วเหมือนกันแต่วันนี้เราไม่ทำละหุ่งเนื่องจากละหุ่งมีอายุแค่
ครับ
สองสาม ปีมันก็จะหมดอายุไปแต่สบู่ดำปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวไปเลยคุณปลูกแล้วเมื่อมันออกลูกสิบห้าวันเก็บครั้งหนึ่งอยู่ไปสี่สิบห้าสิบปีปลูกครั้งเดียวอยู่จนตายเลย
ค
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นจุดเด่นครับ
ครับอาจารย์มีตัวอย่างให้ดู
ครับก็ไปดูแปลงเพาะเมล็ดกันก็ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาชมนะครับ
ครับได้ครับขยายพันธุ์อยู่นะครับ
ครับเชิญ นี่ระหว่างทางที่ผมเห็นไอ้ก้อนอะไรห้อยๆเนี่ยสวยดีนะฮะไม่ทราบว่าอาจารย์พอจะ
อ๋ออันนี้มันเป็นต้นไม้บนก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์นะครับเป็นสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์แล้วเราก็ใช้ปลูกต้นไม้ไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ดินไม่ใช้กระถางนะครับ
แนะนำได้ไหม อ๋อ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะก้อนเพาะปลูก
ใช่
อ๋อ
ปลูกไปไม่พรวนดินไม่เติมปุ๋ยนะใช้ได้นานกว่าสองปีปลูกต้นอะไรก็ได้ครับ
อ๋อนี่คือที่อาจารย์จำหน่ายอยู่ด้วย
ใช่จำหน่ายอยู่แล้วก็เราปลูกสบู่ดำบนก้อนเพาะปลูกนี่แหละครับมัน
อ๋อ อ๋อคือสบู่ดำก็จะปลูกบนนี้เหมือนกัน
ใช่มันจะทำให้เราประหยัดเวลาในการทำแล้วก็ต้นไม้ก็แข็งแรงดีเคลื่อนย้ายง่ายเอ่อแล้วก็เวลาปลูกแล้วก็อัตรารอดก็สูงครับ
อ๋อ ครับ อ๋อดีกว่าที่เราจะไปเพาะชำบนถุงหรือบนดินหรือบนอะไรใช่ไหมฮะ
ขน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  ใช่ ขนส่งก็สะดวกอะครับขนส่งก็สะดวก
อ๋อใช่มันเป็นก้อนๆนะนะ
ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่แปลงเพาะปลูกกัน อาจารย์ฮะนี่ทั้งหมดนี่คือต้นสบู่ดำหมดเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับใช่ครับที่เรา
มันเยอะแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ
เอาแล้วก็เตรียมไว้สำหรับลูกค้าที่จะทำโครงการเราอะครับ
อ๋อ แล้วเพาะยังไงฮะใช้เมล็ดหรือว่าใช้ชำหรือใช้อะไร
อ๋ออย่างนี้เราที่เราปลูกนี่เราก็เน้นการใช้เพาะเมล็ดหน่อยครับการเพาะเมล็ดก็ง่ายมากเราใช้ก้อนเพาะปลูกเราอะครับ
อ๋อนี่คือก้อนเพาะปลูกที่อาจารย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
ก้อนเพาะปลูกที่เรา ครับใช่ครับ
นะครับจดลิขสิทธิ์
อ่าแล้วจะสิทธิบัตรจากสิ่งนี้ครับเราทำมาแล้วนานหลายปีนะครับ
สิทธิบัตรไว้แล้วด้วยนะครับ ครับโอเคครับ
อ่าแล้วก็เราก้อนเพาะปลูกมาเราต้นสบู่ดำเราเมล็ดใส่เข้าไปแค่นี้ครับจบแล้วแล้วก็วางลงในถาด แล้วก็วางลงในถาด
อ๋อถาดเนี่ยนะครับ
ครับครับเมื่อเราวางในถาดแล้วนี่ครับปลูกเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ
ถาด อ๋อ ง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะถาดก็แช่อยู่ในน้ำ
ครับเมื่อเราเอาเมล็ดสบู่ดำใส่ก้อนแล้วเราก็วางพักไว้ในถาดหลุมนะครับอ่าแล้วก็ให้น้ำมันมันก็จะงอกขึ้นมาในเวลาสองสามวันเท่านั้นเองแหละครับ
อาจารย์ครับสบู่ดำเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ปลูกในที่แล้งไม่ใช่เหรอครับ
บางสบู่ดำเป็นพืชที่เราอาจจะได้ยินอย่างนั้นจริงๆเป็นพืชที่ทนแล้งมากมันไม่เสียหายด้วยการแห้งแล้งไม่มีใครรดน้ำเลยอยู่เป็นปีๆอ่ามันก็ทิ้งใบไปมันมีรากสะสมอาหารมันก็อยู่ของมันได้แต่ถ้าเราจะปลูกเป็นธุรกิจ
อืม ครับ
หวังว่าจะทำให้เป็นธุรกิจมันมันต้องให้น้ำครับการให้น้ำมันไม่ต้องกลัวว่ามันจะมากไปหรอกครับดูตัวอย่างที่เราให้น้ำสิ
ต้องได้น้ำ อ๋อต้นนี้เลยใช่ไหม
ครับ
นี่แช่ไว้นานยังคะเนี่ยอาจารย์
นี่ก็แช่เนี่ยเราก็แช่เนี่ยเป็นเดือนๆแล้วล่ะครับ
ไม่ตายไม่อะไรครับ
ไม่ตายแล้วครับแล้วก็มีแดดจัด
ครับ
อันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อเราไม่มีเพาะปลูก พื้นดินมันมีน้อยกว่าพื้นน้ำมีน้ำท่วมอยู่เราสามารถทำแปลงปลูกในน้ำได้ครับ
อ๋อ
ไม่มีการรดน้ำเลยปลูกไปอย่างนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำอ๋อไม่ใช่ครับนี่สำหรับการที่
ครับแล้วมันจะให้ผลไหมฮะเนี่ย เพาะชำอ๋ออนุบาลแต่เวลาปลูกจริงก็ต้องลงดินเหมือนเดิม
อนุบาลมันเท่านั้นเอง ฮะฮะ ก็ต้องยกยกไปลงดินนะครับ
อ๋อ
อันนี้สำหรับการงานอนุบาลที่เราทำเพื่อประหยัดแรงงานรดน้ำครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์นะครับ ที่แปลงสาธิตเป็นการปลูกจริงแล้วใช่ไหมฮะ
ปลูกจริงครับ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์พาชมนิดนึงนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับไปกันครับ
ครับสบู่ดำที่เราปลูกมาก็เติบโตเป็นไม้โตเร็วนะครับ นี่เราปลูกมาได้ เดือนนี้เดือนที่หกมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับการลูกของมันมันจะออกดอกที่ปลายกิ่งออกดอกที่ปลายกิ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นลูกโตขึ้นมาแล้วก็ออกดอกเรียงกันไปเรื่อยๆออกลูกเรียงไปเรื่อยๆจะได้ผลผลิตที่คาดหวัง หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่ต่อปีเมื่อสิ้นปีที่สามนะครับนี่ตัวอย่างสำหรับปีแรกสำหรับครั้งแรกของมันก็มีผลผลิตมากแหละครับ ระยะที่เราปลูกนี่เราปลูกระยะห่างกันสองเมตรอายุหกเดือนเป็นเช่นนี้ถ้ามันประมาณ สองถึงสาม ปีใบพุ่มชนกันแล้วก็สามารถตัดออกแถวต้นเว้นต้นเพื่อเป็นไประยะสองคูณสี่เมตรซึ่งก็เป็นระยะที่เหมาะสมระยะหนึ่งเกษตรกรที่เราทำสัญญาด้วยกัน
อืม
ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเขาสามารถต้องให้น้ำได้ในหน้าแล้งการให้น้ำได้ไม่เพื่อให้น้ำทุกวันเช่นห้าวันครั้งหนึ่งเจ็ดวันครั้งหนึ่งอย่างอย่างอย่างมากก็เป็นแบบนั้นแต่ต้องให้น้ำได้ในหน้าแล้งอันที่สองมีแรงงานเก็บเกี่ยวทั้งปีเก็บเกี่ยวทั้งปีคือหมายถึงว่าเพราะว่ามันสิบห้าวันออกลูกครั้งหนึ่งแล้วก็จัดหมุนเวียนไปคนเกษตรกรหนึ่งครอบครัวก็สามารถปลูกดูแลได้สี่สิบห้าไร่
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
วันที่หนึ่งก็ดูแลสามไร่
ครับ
เก็บเกี่ยวจัดการเก็บเมล็ดออกมาเอ่อเพื่อมาตากมาอะไรไปพอวันที่สองก็ไปเก็บไร่ที่สี่ห้าหก
ครับ ครับ
พอวันที่สิบห้าก็เก็บไร่ที่เอ่อสี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า
อ๋อ
พอวันที่สิบหกก็มาทำไร่ที่หนึ่งใหม่ก็หมุนเวียนมีงานทำทั้งปีครับ
ครับ แสดงว่าง่ายๆเนี่ยหนึ่งครอบครัวเนี่ยก็ประมาณไม่เกินห้าสิบไร่ก็จะพอดี
ก็ก็ก็ได้ประมาณนั้นนะครับแล้วแต่ว่าเขามีความสามารถจัดการทำงานเร็วช้าอะไรอย่างไรเครื่องมืออุปกรณ์เยอะก็ก็อาจจะเร็วกว่านั้นแต่ที่ผมพูดหมายความว่าทำได้
ครับผม ครับผม ครับอืม
เป็นเรื่องทำได้ที่เราคาดหวังว่าทำงานได้ปกติอ่า
อ๋อเรื่องปกติเก็บไปเรื่อยๆเก็บได้ทั้งปีนะครับ
ครับ
เก็บแล้วก็ขายไป
อ่า
นะครับ ทีนี้ถามถึง ความคุ้มทุน
อ่า
นะฮะประประโยคสำคัญเลยให้เป็นสำคัญเลยคำถามสำคัญเลยครับครับ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ ตอนนี้นี่สบู่ดำเราก็คาดเราปีปีที่หนึ่งมันออกลูกแล้วก็จริงแต่มันก็ยังได้ไม่มากหรอกเพราะมันออกลูกเดือนที่แปดเก็บเกี่ยวเดือนที่แปดอะไรแบบนี้นะครับอีกอีกแป๊บเดียวก็สิ้นปีไปก็ก็ต้นก็ยังไม่ใหญ่ยังไม่มีกิ่งก้านมากเวลาเราปลูกแล้วก็พยายามอย่าให้มันชะลูดแบบนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
เราต้องพยายามพอเราปลูกปุ๊บเราก็เด็ดยอดเลยเพื่อต้องการให้แทนต้องการพุ่ม
คล้ายๆพุ่มหน่อยครับ ครับ
ยิ่งพุ่มมากยิ่งดีครับ
แตกกิ่งแตกลูกครับ
อ่าเพราะว่าลูกมันออกปลายกิ่ง
ครับ
แล้วก็คาดหวังว่าเมื่อสิ้นปีที่สามมีอย่างน้อยสิบกิ่ง
ครับ
อย่างน้อยสิบกิ่งเมื่อสิ้นปีที่สามแล้วเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่ต่อปีครับ
พันสองร้อยกิโลต่อไร่ต่อปี
ครับ
อาจารย์ซื้อกิโลเท่าไหร่ครับ ถ้าจะทำธุรกิจกับอาจารย์
เรารับซื้อมาเพื่อบีบบีบน้ำมันนี่นะครับแล้วก็มีประกันราคาห้าปีเอ่
ครับ
อทำจะต้องส่งสินค้าเราตลอดเวลาทั้งทั้งหมดที่เราห้าปีเราต้องรับซื้อของคุณทั้งหมด
ครับ
ราคาจะผันแปรไปตามราคาน้ำมันเบนซินนะครับเพราะเราซื้อมาทำเบนพูดผิดครับราคาผันแปรเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทเราซื้ออยู่ที่สี่บาทครับ
อ๋อ สี่บาท
ครับ
นะครับ ต่อกิโล
สี่บาทถ้าคุณได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลคุณก็ได้ สี่พัน แปดร้อย
สี่พันแปดร้อยบาทต่อไร่ต่อเดือนต่อปีอ๋อสี่พันแปดร้อยบาทต่อไร่ต่อต่อปีครับผม
ต่อไร่ต่อปีต่อปีครับ ต่อปีครับครับ ทีนี้ถ้าเรามีอยู่สิบไร่แล้วก็ได้เป็นสี่พันแปดถ้าเราสามสิบไร่มันก็ประมาณเอ่อหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อโอเคก็ ก็ จะว่าไปแล้วมันเป็นพืชที่น่าลงทุนไหมอาจารย์ถ้าพูดถามตรงๆนะฮะ
เออมันพืชที่น่าลงทุนไหมถ้าเราเทียบกับว่าข้อที่หนึ่งสบู่ดำเป็นงานที่รายรับดูเหมือนไม่ดีแต่ถ้าว่ารายจ่ายไม่มีก็ถึงไม่มีการฉีดยา
อื ม อ๋อครับใช่ใช่
ข้อที่สองปลูกครั้งเดียวใส่ปุ๋ยปีละสองครั้งทำเหมือนไม่ผล
ครับ
ค่าใช้จ่ายในการทำงานอื่นๆไม่มี
อ๋อครับ
และนอกจากนั้นแล้วก็คือว่าโอกาสที่ราคาแพงกว่านี้มันมีอีก
มีใช่ไหม
อันต่อมามันเป็นผลผลิตชนิดเดียวที่ไม่จำกัดจำนวนเราจะปลูกพืชอะไรก็ตามปลูกพืชอะไรก็ตามมันก็ต้องบอกว่าเอามามากเดี๋ยวล้นตลาดแต่
ครับ อ๋ออิ่มตัวมันมีอิ่มตัว
มันมีการจำกัดเพราะตลาดมันมันมันมีจำกัดแต่ทำสบู่มาทำน้ำมัน
ครับ ใช่ใช่ ครับ
มันไม่มีการจำกัดนะครับ
ความต้องการไม่จำกัดเลยณตอนนี้และต่อไปคงไม่มีวันครับครับ
ไม่จำกัด ตอนต่อไปก็ไม่จำกัดวันนี้เราใช้วันละสี่สิบสี่ล้านลิตรต่อวัน
ครับ
สี่สิบสี่ล้านลิตรปีสี่สี่ที่เราที่คำนวณกันไว้ที่กระทรวงพลังงานคำนวณไว้ใช้แปดสิบห้าล้านลิตรต่อวัน
อืม ครับ
เราทุกคนช่วยกันทำใครกี่คนกี่บริษัทมันก็ไม่พอใช้อยู่ดีแหละครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าแบ่งเบาลดภาระการขาดดุลการค้าทุกคนที่ทำกันมาไม่ได้แข่งขันกันเลยเพียงแต่ช่วยกัน
อืม ครับ ครับ
ให้เราพึ่งตัวเองได้เท่าไหร่เท่านั้นเอง
อ๋อ
และเพราะฉะนั้นที่คุณทำมามากเท่าไหร่ไม่ต้องกลัวขายไม่ได้นั่นเป็นสินค้าชิ้นเดียวที่เกิดเหตุการณ์นั้นเรื่องที่สองเป็นสินค้าชิ้นเดียวที่ราคาไม่มีวันต่ำกว่านี้
ครับผม
ไม่มีวันต่ำกว่านี้เพราะว่า
มีแต่จะขึ้น
มีเพราะราคาน้ำมันคุณมันมีก่อนต่ำไหม
ครับ อ๋อคงไม่มีแล้วมั้งฮะ <laughs> ครับ
มันก็ยิ่งจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น
ใช่ครับอันนี้ฮะน้ำมันสบู่ดำร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
อันนี้สมมติคิดง่ายๆนะฮะมันกี่กิโลถึงจะได้น้ำมันหนึ่งลิตร
โดยปกติที่การอัดทั่วไปนี่ก็คือสี่กิโลได้น้ำมันหนึ่งลิตรนะครับแต่ทีนี้ว่ามีน้ำมันตกค้างในกากนี่ครับที่เราอัดมาแล้วสี่กิโลได้น้ำมันหนึ่งลิตรก็มีกากที่มีน้ำมันตกค้างอยู่จริงๆแล้วเครื่องเรายังไม่มาตรฐานต่อไปก็น่าอาจจะได้ได้มากกว่านั้นได้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็
อ๋อ กากที่ใช้ อ๋อ
กากที่มันได้ออกมาเราก็สามารถไปทำเป็น ปุ๋ยอินทรีย์สำหรับโครงการเกษตรอินทรีย์สำหรับครัวไทยครัวโลกอะไรเป็นอย่างนั้นได้นะครับ
อ๋อเป็น by product ได้อีก ครับอ๋อน้ำมันนี่คล้ายๆน้ำมันพืชเลยนะฮะคุณสวัสดิ์ก็คล้ายๆน้ำมันพืช
ครับ มันเป็นน้ำมันพืชแหละครับ
อ๋อครับ
แต่ว่ามันมีความหนืดต่ำกว่าน้ำมันพืชทุกชนิดนะครับ แล้วก็มันมีไขมันอิ่มตัวต่ำที่สุดมันแข็งตัวที่ลบเจ็ดองศาเพราะฉะนั้นมันจึงใช้กับเครื่องยนต์ได้เลยโดยตรงโดยถ้าเป็นน้ำมันปาล์มหรือน้ำมัน
อ๋อ อืม
มะพร้าวปกติก็มันแข็งตัวแล้วและนอกจากนั้นแล้วมีไขมันอิ่มตัวสูงเนี่ย
ครับ อืม
มันก็มีไขมันมากอันนี้ไม่มีกรดไขมันมากครับมันก็เป็นของเหลวอยู่ตลอดเวลา
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเขา
นั่นเป็นข้อเด่นมากเลยนะครับ
ครับผมอืมก็เลยจะเป็นน้ำมันที่เหมาะกันในการทำพวกดีเซลครับ
เป็นเชื้อเพลิงเป็นพลังงานนะครับ
ครับก็คือสามารถใช้ได้โดยตรง
ครับครับ
นะครับผสมกับดีเซลก็ใช้ได้เลย
ผสมก็ใช้ได้ใช้ได้เลอะตัวมันเองหรือผสมกับดีเซลก็ใช้ได้เลยและการผสมกับดีเซลไม่มีการแยกชั้นใดๆนะครับ
อ๋อรวมกันได้เลย
อ่ารวมกันได้เลยทำกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่หมายความว่าคุณจะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพไม่ใช่ว่า
ครับอืม ครับ
อัดมาแล้วก็เป็นขยะเป็นเขอะอะไรอย่างนั้นจะต้องมีการปรับปรุงคุณภาพ
อ๋อครับ
เช่นมีการ refine มันมีการปรับปรุงมัน
ครับ
ให้เป็นน้ำมันที่มีคุณภาพดี ไม่มีสารแขวนลอย
อืม
ไม่มีโปรตีน ไม่มีเอนไซม์อยู่
ครับผม
ก็ต้องปรับปรุงในส่วนเหล่านั้นนะครับ เหมือนกับที่เราปรับปรุงน้ำมันพืชที่เราใช้บริโภคครับ
อ๋อ ครับ
ก็เข้าไอ้พวกพวกแบบน้ำมันทิพย์แบบน้ำมันรำข้าวที่ได้ผ่านกรรมวิธีแล้วครับ
ครับผมโอเค
เมื่อผ่านกรรมวิธีแล้วก็คือใช้ได้เลยครับครับ
เข้าใจ ใช้ได้เลยโอเคครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่น
ครับ
เป็นน้ำมันพืชที่มีจุดเด่นกว่าน้ำมันพืชทั่วไป
ใช่ครับ
นะครับและเป็นพลังงานแห่งอนาคตจริงๆนะครับ
ใช่ครับ และเป็นน้ำมันพืชที่ให้น้ำมันต่อพื้นที่สูงมากนะให้น้ำมันเชื้อเพลิงต่อพื้นที่สูงมากนะครับ
อ๋อครับเปอร์เซ็นต์ครับ
น้ำมันปาล์มอาจจะดูว่ามีปริมาณน้ำมันต่อไร่สูงกว่าแต่เมื่อสกัดพวกไขมันออกแล้ว
ครับ
เหลือน้ำมันที่เครื่องยนต์วิ่งได้ก็ก็ไม่ได้มากกว่ากันเท่าไหร่ครับอ่า
อืม ไม่ได้มากกว่ากันอ๋อคือประสิทธิภาพสูงที่สุดด้วยจะว่าณตอนนี้นะครับครับมากเลยนะฮะ
ครับอ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ที่ให้โอกาสให้ความรู้เกี่ยวกับสบู่ดำของเราวันนี้ทีนี้ท่านใดที่สนใจนะฮะที่จะเป็นพันธมิตรร่วมกับอาจารย์เนี่ยสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับทีนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับก่อนที่เราจะจากกันไป
และก็ผลิตง่าย ครับ ก็จะเพิ่มเติมว่าสบู่ดำเป็นพลังงานทางรอดของเราที่มันจะเอ่อเป็นความจำเป็นที่ต้องใช้มัน
อืมครับ
เอ่อแล้วก็ตราบใดที่เราต้องใช้รถอยู่
ครับ
ขณะนี้ยังไม่มีพลังงานในเวลาใกล้เคียงที่ยังไม่มีพลังงานอื่นที่จะพัฒนาและเมื่อกี้นี่คือเป็นสินค้าชนิดเดียวที่ทำได้ไม่จำกัดจำนวน
ครับ ครับ
เป็นผลผลิตชนิดเดียวที่ราคาไม่มีวันตกต่ำกว่านี้
ครับครับ
โอกาสอย่างนี้ไม่มีสำหรับพืชอื่นนะครับ
อ๋อเห็นด้วยนะครับผม
ครับครับ
งั้นก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากฮะแล้วก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ